วันนี้ส่งท้ายปีแล้วนะครับ เช้าวันนี้ 31 ธันวาคม 68 ราคาทองคำของไทยปรับลดลง 100 บาท รูปพรรณขายออกบาทละ 65,900 ทองคำแท่งขายออกบาทละ 65,100 บาท เกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ หลังจากทองโลก Gold Spot ร่วงมาแรงเมื่อวันก่อนครับ ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมามีความพยายามจะฟื้นขึ้นมาทดสอบ 4,400 เหรียญ แต่ก็ยืนไม่อยู่อีกครับ ก็ย่อลงไปใหม่ ตอนนี้ก็เลยแกว่งตัวออกข้างนะครับ สู้ชีวิตแถวๆ 4,370 เหรียญอยู่ครับ โดยบรรดานักวิเคราะห์ก็คาดการณ์ต่อไปนะครับว่าการประชุมครั้งถัดไปของเฟดช่วงเดือนมกราคม 69 นั้น เฟดน่าจะมีการคงดอกเบี้ยเอาไว้ รวมถึงรอลุ้นรายชื่ออย่างเป็นทางการว่าตกลงทรัมป์จะมีการเสนอใคร ให้มาเป็นประธานเฟดคนต่อไปต่อจากเจอโรมพาวเวลที่กำลังจะครบวาระในช่วงเดือนพฤษภาคม 69 นี้ด้วย และถ้ามาดูภาพรวมทองโลกนะครับก็ถือว่าปีนี้เป็นปรากฏการณ์ทองคำจริงๆครับ เพราะว่าทองโลก Gold Spot เปิดปี 68 มายังอยู่ที่ประมาณ 2,600 เหรียญอยู่เลยนะครับ และมาปิดช่วงท้ายปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4,300 กว่าเหรียญ ก็แสดงว่าเพิ่มขึ้นมาประมาณ 1,700 กว่าเหรียญครับ ด้านทองไทยเปิดปี 68 มาอยู่ที่ประมาณ 42,000 บาท และถ้าเกิดปิดปีแถวๆนี้ ก็แสดงว่าปรับเพิ่มขึ้นมา 23,000 กว่าบาทได้นะครับ มีพ่อแม่พี่น้องท่านไหน ถือยาวมาตั้งแต่ต้นปีถึงปลายปีบ้างไหมครับ แล้วกำไรมากน้อยขนาดไหนบอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์ และท่านคิดว่าปีนี้ทองโลกทองไทยน่าจะปิดปีที่ประมาณเท่าไหร่ และปีหน้าแนวโน้มเป็นยังไง บอกเล่าเข้ามาได้เช่นกันนะครับ